สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูสิงห์กับครูจอยจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ เอ๊ะ ส่วนต่างๆของร่างกายมีอะไรบ้างคะคุณครูจอย
อ๋อ ส่วนต่างๆของร่างกายของเรา มีอะไรบ้าง เดี๋ยวครูจอยจะบอกนะคะ ส่วนร่างกายของเรามีใบหน้า มีคิ้ว มีตา มีหู มีปาก มีจมูก เอ๊ะ แล้วมีอะไรอีกคะคุณครูศิลป์
ค่ะ มีแขน มีมือ มีขา แล้วก็มีเท้าค่ะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้ส่วนต่างๆของร่างกายแล้ว เด็กๆอย่าลืมไปส่องกระจก แล้วบอกครูด้วยนะคะ ว่าส่วนต่างๆของร่างกายมีอะไรบ้าง คุณครูจะรอชมจากคลิปจากเด็กๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ